Happy birthday to me เออเออ Happy birthday to me เออเออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับ Nuttyploy ชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยวันที่อัดคลิปนะคะ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของนัตตี้นั่นเองค่ะ เย้ ว้าวหนูก็ดีใจเหรอครับ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดนะ อายุครบ เลขสวย <laughs> เลขสวยไม่เป็นไรนะคะ อายุครบ สามสิบสาม ปีแล้วนะคะ และคลิปนี้นะคะเราก็จะมากันแบบกรุบกรีบแกะของขวัญกันนะคะ ที่นัตตี้ได้มานะ ก็เริ่มทยอยได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็มีส่งมาให้อีกนะคะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ คนที่ไม่ได้ส่งของขวัญมาให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีคำอวยพรนัตตี้ก็แบบดีใจสุดๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจริง ๆนะคะ ตื่นเต้นหน่อยแล้วก็รอคอยวันนี้ที่จะมาแกะของขวัญให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันจะมีผู้ช่วยมาแกะด้วยนะคะนั่นคือคุณแม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ มา เสียงเลมอนมาทำที่เสียสมาธิ เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะคะ คุณแม่นะคะ มาเริ่มนะคะ วันนี้วันเกิดของลูกสาวคนสวยที่สุดในแปดโลกนะคะ
เออสวยที่สุดในสามโลกสวยมากสีสวย
เป็นไงสีผม <laughs> สีผมใหม่นะคะทุกคนรอดูรีวิวได้นะคะ วันนี้นี่ใช้กล้องเล็กถ่ายนะ เสียงมันอาจจะแบบว่ากล้องๆนิดนึงมาเริ่มที่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อวยพรให้ลูกก่อน
อ่ะโอโอโอยโอยพรก่อน
เอออวยพรให้ลูกก่อนให้สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็ ให้เจริญในหน้าที่การงาน ให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยดีที่สุด
สาธุ
แค่นี้แหละ
รวยล่ะไม่เห็นมีเลย
รวยมาเองถ้าแข็งแรงทำงานได้มาเองรวย
สาธุอ่าลูกสาวเกิด สิบเอ็ด ตุลาหนึ่งหนึ่ง
อืม
ลูกชายนะเกิด สองสองกรกฎา
สองสอง
คมอ่าสาเหตุที่ไม่มีลูกคนที่สาม
นัดไม่เออใช่
เพราะว่าไม่มีวันที่สามสิบสาม
วันที่สามใช่
ก้อนไหนก่อนเค้กเค้ก
เอาตัวนี้สินี่มาไกลเลยนี่นี่นี่
มาก่อนนะคะเค้กก้อนนี้นะคะ
มาไกลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องขอบอกก่อนต้องขอ อ่าประทานอภัยโทษด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเค้กก้อนนี้เนี่ยมาจาก Thoughtful Thailand นะคะ Thoughtful เนี่ยดูแลช่อง YouTube ของนัตตี้อยู่นะคะ ตั้งแต่นัตตี้เริ่มทำเลยจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือหลายปีมากๆเกือบสิบปีแล้ว เขาก็มีของขวัญมาให้ทุกปีทุกปีทุกปี
ใช่ ทุกปีแม่เห็นเขาดูแลดีดีมาก
อืม แต่ว่าปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมาเองด้วย เขาอะโทรมาหานัตตี้ตั้งแต่ประมาณ สามสี่ วันที่แล้วบอกว่าจะมาหานัตตี้ที่บ้านนะคะ ตอนนั้นกำลังทำงานอยู่แล้วก็แบบเอ้ยหลงหลงลืมลืมจะมาวันที่ สิบ หรือ สิบเอ็ด หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วนัตตี้เข้าใจผิดคิดว่าเขาจะมาวันนี้แต่เขาน่ะมาวันที่ สิบนัตตี้พาคุณแม่ไปทำธุระ
ใช่เข้าอุบลแป๊บหนึ่ง
อยู่ข้างในเมือง ก็เลยแบบเออไม่อยู่แล้วคือแบบเขามาถึงที่บ้านเลยนะที่แบบรู้สึกผิดมากๆนะคะถ้าดูอยู่ก็ต้องแบบว่ากราบขออภัยด้วยละกันนะคะแต่ว่านัตตี้ก็ได้รับเค้กแล้วและให้คุณพ่อถ่ายรูปเป็นตัวแทนถ่ายรูปรับมอบเค้กนะคะน่ารักมากๆเลยันี่เค้กคือเต็มตู้เย็นเลยนะคะทุกคนพ่อแบบจองอ่ะ
เรียบร้อย น่าร ก
คือนัตตี้น่ะไม่กินน้ำตาลมาหลายเดือนแล้วแต่ว่าวันนี้ก็จะขอกินหน่อยแล้วกันนะคะแทน
วันนี้ต้องกินแล้วล่ะ โอ้สวยมาก
อุ้ย น่ารักมากเป็นเค้กรูปหัวใจนะคะแล้วก็มีรูป รูปนัตตี้ใส่มงกุฎ <laughs> ผูกบัวแดง
เขียนว่าไงเขียนว่าไง
Happy Birthday นัตตี้หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะคะ
น่าน
อยากกินมากอะ
หอมไหม
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
หอมไหม
แต่แต่ว่าก็หอม
หอมเลย
หอมแบบ
หอม
วานิลาวานิลาเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปว่าเหงื่อแตกเลยขนาดแค่ชิ้นแรกนะคะมาดูชิ้นต่อไปนะคะชิ้นที่สองนี้เค้กจากแบรนด์ยูซรีนนะคะยูซรีนเขาส่งของขวัญให้นัตตี้ทุกปีเหมือนกันนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือตอนที่ เค้กจะมาส่งอะคนส่งโทรมาบอกอคุณคุณคุณพลอยชมพูครับเดี๋ยวจะมีคุกกี้มาส่งนะครับเลยคุกกี้อะไรเนาะฉันไม่สั่งคุกกี้อะไรมาถึงก็คือเป็นแบบนี้นะคะหรือคือหรือข้างในเป็นคุกกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันเมื่อกี้จะเป็นครีมครีมแต่อันนี้จะเป็นแบบมีความแบบว่าน้ำตาลปั้น
เป็นแบบ น้ำตาล น่ารัก
อุ้ยน่ารักมากเป็นชุดสีเขียวอ่ะที่นัตตี้ไปถ่ายที่นัตตี้ตั้งแคมป์นะคะน่ารักมากแล้วก็มีคำว่านัตตี้ด้วยขอบคุณยูซรีนมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นเค้กก้อนที่สามนะคะเค้กก้อนนี้เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะคะแล้วก็เป็นเค้กที่ พี่สาวนัตตี้นะคะเป็นคนทำให้นะคะเป็นไม่ใช่พี่แท้ๆเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะเป็นลูกสาวของพี่สาวแม่เพิ่งทำเพิ่งหัดทำขนมหัดทำเค้กได้ไม่นานจริงๆแล้วแบบได้มาเป็นแบบนี้น่ารักมากๆเลยแล้วก็ทำมาเป็นผีเสื้อด้วยเพราะว่า
สวยมาก หวานมากสีหวานมาก
เออสีหวานมากเป็นสีชมพูไล่แบบนี้นะคะอุ้ยเข้ากันกับห้องด้วยอ่ะเห็นนัตตี้ทำคลิปเปิดช้อปปิ้งชีอินนะคะแล้วก็เห็นสั่งเป็นผีเสื้อเยอะก็เลย ทำเป็นผีเสื้อมาให้
เสร็จใหม่ๆเลยนะ
คือน้ำลายเพิ่งเสร็จเลย
เป็นเค้กอ่านมสดนมสด
เป็นกลิ่นเค้กแบบเค้กเค้กแบบเค้กนมสดจริงๆอ่ะสวยมากๆเลยขอบคุณพี่ปอยมากๆเลยนะคะวันนี้จะกินนะ
วันนี้ต้องกิน
ขอบคุณทาง Eve and Boy ด้วยนะคะพี่ Eve พี่บอยนะคะส่งเป็นกล่องนี้มาให้นะคะขอบคุณมากๆเลยก็ได้ของขวัญทุกปีทุกปีเหมือนกันนะคะก็จะมีนี่เป็นสเปรย์ค่ะแล้วก็จะเป็นลิปสติกนะคะคลาวู
นี่ไง แล้วมีอีกอ่ะ
สองสีนะคะเป็นอ่า Blender Sponge นะคะ Eve and Boy นะคะ
อะไรเอ่ย
เฮ้ย น้ำหอม เป็นน้ำหอม Taylor by Taylor Swift นะคะ
อุ้ย
เป็นน้ำหอมนะคะ จริงๆน้ำหอมนี่ก็จะมีแบบดาราหลายๆคนที่เขาแบบว่าทำมามีอารีนาก็มีอารีนาแกรนเด้อะไรอย่างเงี้ยรีฮันน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่
ขวดน่ารักมาก
ได้เป็น Taylor Swift มานะคะโฟกัสหน้าแม่ต้องปิดหน้าแม่ไว้ อย่าง <laughs> นี้ต้องฉีดเลยนะคะ อืม หอม
ไหนว่าเรา
ต้องฉีดเลยนะจ๊ะ
ไหนว่าเรา อุ้ยหอม อืม
ขอบคุณ EVEANDBOY มากๆเลยนะคะ กล่องที่ใหญ่ที่สุด
ของของของใคร
กล่องนี้นะคะยังไม่ได้แกะเลย ตื่นเต้น
ใช่ไหม
มีกล่องเล็กๆด้วย ต้องแกะดูก่อนจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะคะ เป็นโมเดล เป็นโมเดลที่ที่ที่ทำมาจำแม่จำชุดนี้ได้ไหม
อุ้ย <laughs>
นี่เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นแบบทำมาจากลูกของลูกอะตัวของลูกอะอุ้ยน่ารักมาก
เออ
ชุดนี้เลยทุกคนชุดประกาศนัตตี้ที่นัตตี้ใส่นะคะ แล้วก็เป็นทรงผมนี้เลย
นี่ไงนี่ไงที่ตั้ง
ว้ายอุ้ยมีแบบมีปอยหวานตรงนี้ด้วยอะ
<laughs> น่ารัก โอ้ยเหมือนเลย
แล้วก็มีต่างหูเพชรนะคะ
เอาเหมือนเลย
อุ้ยแต่งหน้าสวยมาก
สวยสวยโอ้ย
แต่งหน้าสวยมากแล้วชุดเป๊ะมากนี่มีมีแบบมีขาดขาดตรงแขนด้วยอ่ะเฮ้ยชุดเป๊ะมาก
นี่ที่ตั้ง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ของขวัญชิ้นนี้เนี่ยเป็นของอาไทยนะคะ หรือว่าเป็นเป็นผู้จัดการของนัตตี้นั่นเองนะคะ เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเจ้เองนะคะ ขอบคุณมากๆเลย จึ้งมากขอบคุณมากๆเลยเฮ้ยน่ารักมาก เอาไปตั้งโชว์นะคะ กล่องตัวนี้นี่เป็นกล่องอะคริลิกที่เอาไว้ตั้งโชว์ด้วย นี่ สวยเนาะ
<laughs> สวยสวย
ขอบคุณอาไทยมากๆเลยนะคะ ชอบมากๆมากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นของขวัญของโนะนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะคอหามันนะ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเพราะว่าหนูอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ฮัลโหล
ฮะ
รับเสย
<laughs>
ทำไมไม่รับสักที เปิดกล้อง
นู่นนู่นรดน้ำต้นไม้อยู่
โอ้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ยคำว่าขยันอะไรตอนบ่าย
กำลังถ่ายคลิป
คลิปเปิดของขวัญอยู่
เปิด เปิดกล้องได้ไหมนี่
ได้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  ใส่เสื้ออ่านแป๊บนึง
<laughs> ดูมันดูมันดูมัน
ลูกอัดหน้าจอแล้ว เห็นอยู่แล้ว <laughs> นี่คือกล่องของนูนะคะ ที่ให้ตั้งแต่วันที่เก้า ป่ะ
ใช่ให้ล่วงหน้าเลยเพราะว่า
เก้าหรือสิบป่ะ นี่นะคะ ให้ก่อนนะจ๊ะ
อ่ะอวยพรหน่อยอวยพรให้พี่นัทหน่อย
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ได้แต่คำอวยพรนะนี่
มีความสุขมากๆ
ดูทรงผม
โอเค
<laughs> ทรงผม
นะคะมาแกะดู ซึ่งอาจจะเป็นของที่ใช้บัตรเครดิตซื้อนะซึ่งบัตรเครดิตก็เป็นหนี้จ่ายใช่ไหม
ไหน หรือ
ไม่ใช่ ของส่วนตัวเขา
นี่นะคะเป็นทองแท่ง
ใช่ทองแท่ง
แท่ง
ก่อนแท่งเบลเลอร์เลย
ทองแท่งใหญ่เด้อ
เดี๋ยวห่อเองเหรอ
ห่อเองเลยแม่
โอ้
ถ่ายถ่ายไว้อยู่ตอนห่อ
เหรอ
โอ้ยเห็นละ กล่องนี้คือใช่เลยใช่ไหม
ฮะ
กล่องนี้คือใช่เลยใช่ไหม ไม่มีสอดใส่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้
อ่าตัดเลยตัดเลย
เจนเจน ไม่รู้นะข้างในจะใช่หรือเปล่า
อะไร
เป็นลำโพง ลำโพงมาเชล อุ้ยหลีบอ อันนี้ซื้อมาเพื่อให้ตัวเองใช้ใช่ไหม
ไม่ก็เห็น
เจ
ห้องแต่งตัวมันไม่สวยไงก็เลยเอามา
น อ๋อใช่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
ไม่น่าล่ะมันหนักมากเลย ลำโพงจริงๆด้วย thank you สีอะไรอ่ะ คุณภาพเสียงดีแล้วก็แพงใช่ไหม
ใช่มันสวยด้วย
เหรอแพงเหรอเนาะ
แพงมากหลักหมื่น
เหรอ เออ
มา ถึงหลอกกัน
ออก
เฮ้ย สวย
เอ้ยงามมันจะได้เข้ากับห้องไง
thank you เ
เอ้
ก็เอา
ออ
ย
ลำโพงสีดำที่นั้นมาให้นุ
พอดีจะรีโนเวทห้องใหม่
ใจไหม
ถูกใจมาก thank you อันนี้ก็คือของขวัญของโนะนะคะที่ให้มานะคะ เป็นเป็นลำโพง Marshall ตัวแรกเลยนะคะ ไม่เคยมีไม่เคยซื้อมาก่อนนะคะ thank you มาก
เล็ก
เดี๋ยวเราจะเปิดของแม่ต่อ หรือว่านูเรารู้แล้ว
หนูไม่รู้
ไม่บอก
อันนี้ก็เป็นของโนะนะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ เข้ากันเลยนะ เห็นไหมกล่องสุดท้ายนะคะ คือของแม่นะคะ เป็นกล่อง
เป็นของแม่
ที่น้ำหนักเบามาก
ไม่รู้อะไรเบาเบา เบาเบา
ไม่รู้ก็แหวนแหวนเพชรบอ ไม่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายเลยเหรอ
ก็เป็นของก็จะเกี่ยวกับร่างกายได้ไง
ก็ร่างกายแบบว่าใส่ประดับไง
เออ
เหมือนกล่องอันนั้นเลยขนมไหว้พระจันทร์อะ อะไร
ขนมไหว้พระจันทร์
ลูกไทยถูกเหรอ นั่นขนมไหว้พระจันทร์
เออ ก็ยังว่าขนม
ขนมไหว้พระจันทร์อันนี้มันเป็นของลูก
แล้วก็เปิดดูสิ
ของลูกก็แสดงว่าแม่น่ะเป็นคนห่อเองไง
ขนมไหว้พระจันทร์แบบพิเศษ น่ะ เอาลองทาย
มันเป็น เนี่ย ไม่ใช่แหวนแม่บอกว่าไม่ใช่แหวน
เออ ก็เปิดดู
แต่ว่ามาในตลับแหวนไง
เปิดดู อย่าเพิ่งดูสิตัวเอง
เฮ้ยเห็นแล้ว
อาจจะได้ชุดนั้นน่ะ
โอ้ย แหวนเพชรนะคะ
มันเป็นแหวนเพชรรอบที่บ่นว่าอยากได้
คือนัตตี้น่ะก็คือบ่นกับแม่ว่าอยากเปลี่ยนตัวนี้เพราะว่ามันมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เออมันเป็นอย่างเงี้ย มันมันเป็นแบบมันปิ้นไปปิ้นมานะคะไม่น่าล่ะ
เออ
อาทิตย์ที่แล้วแม่แบบมาลองใส่ ลองเอาไซส์นู้นไซส์นี้เอาลองมาลองใส่ ก็คือซื้อให้นั่นเองซูมซูมซูมความระยิบระยับ สวยมากอันนี้ลูกต้องใส่นิ้วไหนนี่แม่ นิ้วชี้ข้างซ้าย
ใช่
เอ้ยสวย
แหวนรอบเขาจะใส่นิ้วชี้
สวย
ข้างขวาก็ได้
ได้
โอ้พอดีเลย
เฮ้ยแบบนี้ไม่หลวมแน่แบบนี้คือไม่หลวมแล้วก็
ก็คือ
แล้วก็จะเห็นเพชรตลอดไม่
ไม่ ไม่ไม่ปิ้นไปปิ้นมา
ใช่ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงข้างบนข้างล่างหรือตรงไหนก็คือจะเห็นเพชรตลอดแต่ตัวนี้เวลาแบบว่ามันลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เห็นเพชรมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆของขวัญนะคะที่ส่งมาให้นัตตี้นะคะ ทุกแบรนด์เลยนะคะขอบคุณแม่ขอบคุณน้องนะคะที่มีของขวัญให้นัตตี้นะคะก็ชอบมากๆเลยนะจ๊ะก็แล้วก็ขอบคุณคำอวยพรทุกคำนะคะเดี๋ยวตี้จะไล่ตอบใน ไอ จี เพราะว่าตอนนี้ ดี เอ็ม ใน ไอ จี คือเยอะมากๆเลยที่มาอวยพรวันเกิดนะคะอยากให้นัตตี้ทำคลิปอะไรกับแม่ก็บอกกันเข้ามาได้นะคะ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
เย้ ลืมไปว่ามันต้องห้ามเป่า
โว้
อุ้ย มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน อ่ามา ตรงนี้เลยปะ
เออวางเลย
อุ้ยมีแยมสตรอเบอรี่อยู่ข้างในอุ้ยเนื้อแบบ อุ้ย อร่อยมาก มามาตรงนี้ โอ้อันนี้ของพี่พลอย
แบบไหนนี่
น่ากิน
ได้
แบบชั้นหนึ่งสองสามสี่ชั้นเลย ใช่ได้
อืมเออไม่ได้
อุ้ยดูดูเนื้อ
อืม
อุ้ยอร่อยทุกอย่างเลย
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตกินเค้กก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย